ตั้งตะลิดติดตั้งสองบังเขาเรียกสิบโท ปิดปีปิดทหารเดินมาขอสุราเดี๋ยวนี้ กุ้งแห้งเยอรมันอีก2-3 วันเราจะไปอังกฤษ หนูจ๋าอย่าเดินตูดบิดจะไปอังกฤษหรือขนตางอน
ว่าจะแฮปพี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนา เว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ
<laughs> อยู่กับสี่ตัวประหลาดแคทเกมมิ่งนะฮะ
สวัสดีวิรักแฟนเพลงนะครับ อยู่กับหน้า map ที่มีชื่อว่า War Simulator นะครับนะจำลองการทำสงครามนะครับนี่เลย โอ้โหมีรถถังด้วยนะฮะเหมือนประเทศไหนเลย ก็นะฮะวันนี้เราอยู่กันใน map War Simulator นะครับเดี๋ยวมาอ่านกันก่อนแล้วกันนะครับ พอดีว่าไปเห็นในหน้า Popular มาแบบ น่าสนใจดีอะต่อสู้ในโลกสงครามแห่งประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันโดยตลอดเวลาจะกลายเป็นทหารที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาลนะครับอย่างน้อย 10% ของรายได้จากเกมทั้งหมดเราจะเอาไปทำการกุศลอุ้ยอุ้ยทำการกุศล โคตรดีนะฮะสนับสนุนการพัฒนาของเราได้เฮ้ยค่ายนี้คือดีนะฮะเดี๋ยวมาดูที่ game pass กันดีกว่านะครับนี่เลยอุ้ยปืนยิงไฟนี่989 Robux ซื้อไปเลยละกัน Infinity Armor อันนี้น่าจะเป็นแบบกระสุนไม่จำกัดใช่ไหมเราไม่ต้องเติมกระสุน ดีสิครับอย่างงี้คูณ2 money จัดไปดิครับคูณ2 damage โอ้อันนี้จำเป็นเลยนะฮะใช่เลยอันเนี้ยของโปรดคูณ2เลือดโอ้โหแต่ละอันยังแพงนะฮะเพียเลยนี้ <laughs> แดกมาม่าอีกแล้ว <laughs> ทุกคนอย่าลืมไปซื้อเสื้อกูนะครับขอลอกละไปเข้าตัวเกมหลังจากที่หลวงเจ้ของเรานั้นเป็นนักธุรกิจมาเดี๋ยวโอ้กูยังเล่าไม่เสร็จเลย หลังจากที่หลวงเจ้ของเรานั้นได้เป็นเศรษฐีพันล้านมาแล้วในเมืองนั้นได้เกิดสงครามอันยิ่งใหญ่ขึ้นทำให้หลวงเจ้ของเราถูกเกณฑ์มาเป็นทหารณบัดนาวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะสวัสดีเหล่าทหารทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับอยู่ผมซินะจากช่อง maoukuma Channel นะครับเราอยู่กันใน War Simulator นะครับ กดเพย์ก่อนเลย สวัสดีเหล่าทหารทุกนายผมคือพลทหารเจเองวันนี้มารับใช้ชาติ ตอนนี้มีการสงครามเกิดขึ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกดแก้ให้ผมด้วยเพื่อผมนั้นจะได้ไปทำสงครามโอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งเกมนี้จะอ้างอิงจากประวัติศาสตร์โลกนะครับอย่างสงคราม World War 1 World War 2 แล้วก็สงครามพวกเวียดนามอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับนี่เลยอะไรต่างๆนานานะนี่เนี่ยนะฮะมีสงคราม World War 2 เวียดนามนะครับ สงครามโลกอนาคตก็มีนะฮะ ก็เพียเหมือนกันนะหลังๆเนี่ยว่าเริ่มไม่น่าใช่นะครับเราต้องรับภารกิจก่อนเราต้องไปฆ่าทหาร8นายด้วยกันแล้วตรงนี้เราสามารถอัปเกรดอาวุธได้นะฮะตอนนี้เรามีแต่ปืนพกนะครับอาวุธของ World War 1 แล้วก็ชุดเกราะนะครับตอนนี้เราใส่ชุดเกราะโคตรตูดอยู่นะฮะดูดิอาวุธที่มันให้มามีดาบนะครับปืนพกโอ้ยเรามีปืนไฟด้วยทุกคนปืนไฟ game pass กู มานะฮะเราต้องเอามุมนี้ ยิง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 โอ้ยังแรงอ่ะ <laughs> damage คูณ2กูคือทหารที่เทพทูที่สุดไหนลองปืนไฟดิ ว่าเผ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 าอุ้ยไม่ตายยังง่ายเลยตายยังง่ายเลยนี้ไอ้หนู กูจะฆ่ามึงนะฮะเราต้องทำ quest ก่อนกูมาแล้วกูมากับปืนเพลิงย่า เผาแม่งกันหมดเลยนี่ วู้ฮู้ วู้เผาเผาเผาอุ้ยตรงนี้เยอะเลยมาหลบอะไรกันตรงนี้ฮะนี่เป็นไงล่ะอีก2ตัวครับผม quest เราจะจบสิ้นแล้ว เราสามารถซื้อชุดเกราะได้แล้วด้วยผมว่าปืนไฟของเรานี่มัน OP จัดๆไปเลยว่ะไหนลองปืนพกหน่อยเด้นี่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 โอ้เลือดกระฉูดกันเลยทีเดียวเกมนี้มีเลือดด้วยนะฮะทุกคนน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า8ล้านปีก็อย่าเพิ่งมาเล่นก่อนละกันนะรายงานทราบด่วนตอนนี้ผมฆ่าศัตรูไปเยอะแล้วท่านประยุทธ์ไม่ใช่ถูกแล้วประยุทธ์นะไม่ใช่ประยุทธ์ผมคิดว่าเราต้องการชุดเกราะ ใช่เลยว้าวหมวกมึงเนี่ยแม่งทะลุหัวมาแล้ว อาหลวงเจหมวกมึงกว่ามันคับไปหน่อยนะขอแบบท่านประยุทธ์แบบให้เอาอันอื่นได้ไหมว่าไงอันนี้เป็นสงคราม World War One นะครับสังเกตได้ว่าสงคราม World War One เนี่ยจะมีหลุมนะครับพรางเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหลบกันในหลุมนี้นะฮะ เพราะมันมีการยิง RPG หัวระเบิดหัวรีปีมานะครับเฮ้ยกูโดนยิงยิงกูฮะ ยิงกู ไปไหนครับโอ้ยพวกนี้มันใช้มีดนี่เองนะฮะจัดไป8 7ตัวแล้ว7ตัวแล้ว ผมต้องการเงิน 3,000 เพื่อจะไป World War 2 กันต่อนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปที่สงคราม World War 2 กันต่อนี่แค่ World War 1 นะครับเฮ้ยทุกคนเราสามารถปลด snipe ได้ด้วยว่ะเดี๋ยวผมต้องไปให้ถึงสุดนู่นก่อนนะครับเพื่อรีวิวว่าแต่ละ World War 2 เนี่ยมันจะมีบอสด้วยนะนี่เราได้ snipe ด้วยเป็นคา98นะครับเวอร์ชันไม่มี scope นะมาดูกันยิงตายไหมทีเดียว มาดูไอ้ตัวนี้ยิงหัวเลยยิงหัวนี่โอ้ยติดตัวนี้ก็ได้อุ้ยตายเลยว่ะ ปืนนี้มันยังโหดเลยอะ ฮ่าไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยอันนี้ยืนนิ่งยืนนิ่งหัวแตกไปดิครับ headshot headshot น่ะโอ้โหจะไปเกม FPS เนี่ยผมมาที่หนึ่งอยู่แล้วเราจะไปบุกวังของมันกัน World War 1เนี่ยผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะครับหลวงเจ้บุกวังลุยเอามีดพาไล่ฟันกูมาแล้วใครไล่หลังกูไม่มีทางกูจะเข้าไปยิงนั่นไงมีหัวหน้าอยู่จริงด้วยหัวหน้ามันอุ้ยนี่หัวหน้าเหรอมึงต้องเจอปืนไฟกูปืนไฟ ตายหัวหน้าตายอุ้ยโอ้ยยัง ได้เงินยังเยอะเลยฮะทุกคนหัวหน้านี่อุ้ยโอเคทุกคนครับผมปั๊มจน18,000แล้วอะ ไอ้บ้าเอ้ยนี่มันสูตรเทพทัวนะปั๊มแป๊บเดียวอะนะครับตังโอ้โหโคตรโคตรมากเลยโคตรเยอะเลยอันนี้ก็ไล่หลังกูจังเลยคอมมานโดคอมมานโดมึงคอมมานโดเหรอแตกไปดีโดนหลงเจ้กูดูด้วยเกรงใจหมวกหลงเจ้กูด้วยเนี่ยยิงด้านหน้าไม่ตายนะแต่ยิงด้านหลังเลยตายแน่นอนหมวกแม่งเล็กเกินไปทุกคนเราจะไปสงคราม World War 2 กันต่อนะครับต้องใช้เงิน 3,000 ในการไปนี่เลย นี่คืออุ้ยสงคราม World War II อะไหนรับ mission ดิว้าวนะฮะเดี๋ยวดูอัปเกรดก่อนโอเคผมได้มาถึงอันนี้นะฮะ แต่ชุดกู <laughs> โอ้ชุด 1,500 เนี่ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลองปืนนี้กันดีกว่าอันนี้เป็น snipe ในเวอร์ชั่นเป็น Kar98ในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มี scope นิดหน่อยอุ้ยแต่มันยิงรัวได้เว้ยอันเนี้ยนะฮะโคตรเท่เลย เปี้ยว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 ว้าวเปี้ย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 ว เอาตังค์ไปซื้อชุดเกราะก่อนชุดนี้มันดูหนักๆยังไงไม่รู้อะโอเคเว้ย ดูมึงมียศขึ้นมาหน่อยนะใส่อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะบุกไปหวดไก่พวกนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวขอบุกลังมันก่อนขอบุกลังมันก่อนเราเอา snipe นี่บุกลังก่อนมาไงมาไงมาดิมาดิมาดิมึงเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอปืนกูแรงนะเว้ยนี่นี่โอ้โห โคตรมันโคตรมันนี่นี่นี่แป๊บเดียวถึงวางแล้วนี่โอ้แม่งมาแล้วมาแล้วอะไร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 ครับพี่น้องอะไรอะไรครับพี่น้อง กูมาแล้วปืนไฟ ปืนไฟกูมาแล้วปืนไฟ ปืนไฟน่ะ <laughs> ปืนไฟอุ้ย แป๊บเดียวกูมีตังค์เป็นหมื่นเลย นี่มีตังค์เป็นหมื่นเลยนี่ บ้านรวยนี่โอ้ นี่ตังค์20,000เลยอะไรกันครับเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอู้ปืนกู คือปืนกูมันโหดเกินไปเหรอไอ้ปืนนี้แม่งโกงจัดเลยกันถามบอกมองตรงดูดิโอ้แป๊บเดียวมีตังค์40,000เลยนะ40,000เลยนะอู้45,000ครับผมได้ครั้งละ5,000ว้าวโอเคทุกคนครับ World War II ก็เอาไว้แค่นี้ละกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเมืองอื่นกันต่อนะครับโอเคมันเข้าสู่ safe zone ละ ผมจะอัปเกรด ทุกๆอย่างเลยแล้วกันนะฮะไหนๆก็มาละนะ <laughs> โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวเราจะไปเวียดนามกันต่อนะครับเดี๋ยวปลดล็อกปืนก่อนโอเคเรียบร้อยอุ้ยนะฮะใส่หน้ากากกันแก๊สด้วยว่ะหลงเจ้มึงเท่จังวะเดี๋ยวนะ กูซื้อไม่เผื่อตังไปเมืองอื่นเลยอะ ตังอะเวียดนามอุ้ยเวียดนาม30,000อะ ไม่เป็นไรนะฮะ ไหนๆก็มาแล้วเราซื้อตังหน่อยแล้วกัน เอากูกดซื้อตังค์ไม่ได้ทุกคน <laughs> What the fucking shit เกมฮัลโหลเกม โอ้ ตายโหงละกดซื้อตังค์ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ในประเทศเวียดนามเนี่ยครับแม่นะฮะเรามาอยู่ในสงครามเวียดนามกันมาดูกันฮะว่าที่นี่มีอะไรให้เราอัปเกรดบ้างนะครับที่เราก็สามารถอัปเกรดจากที่นู่นได้แหละนะเวียดนามอุ้ย25,000เลยนะ ปืนอ่ะปืนเริ่มต้นที่30,000นะครับตอนนี้ผมว่าปืนของฝั่ง World War II มาก่อนมาดูกันปั๊บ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 ช่วย ยังโหด แล้วมึงโหดเกินปืนเนี่ย <laughs> นี่ว่าอะไรกันครับเนี่ย สงครามเวียดนามกันหรือโอ้สามารถจะเป็นป่าหมดเลยนะครับผมไม่ได้ตามสงครามเวียดนามซะด้วยถือว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะใครรู้ก็บอกกันด้วยแล้วกันนะครับสามารถจะเป็นป่าหมดเลยเนาะและเป็นประเทศที่ใกล้ๆบ้านเราด้วยนะครับนี่ เอาชาวนามาเป็นทหารหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันใส่หมวกอย่างนั้นนะ มาเด้นี่ ปืนนี้แม่งยิงยังยากอ่ะโอ้ชิตโอชิตโอชิตโอเคทนไม่ไหวก็ใช้ปืนไฟฮะ ว่าอะไรมาก ปืนนี้แม่ง OP ชิบหายเราจะบุกเข้าไปในวังเลยเราไม่สนอยู่แล้วเราจะมาฆ่าหัวหน้ามันนี่เผาแม่งให้หมดพวกกาดนั่งโง่ถอยไปพวกมึงคือมือสไนใช่ไหมกูเผื่ออาก้าด้วยขอโทษทีนะเรามาหาหัวหน้านายน่ะ หัวหน้านายอยู่หรือเปล่าวะฮะโอเคเราเจอแล้วเจอหัวหน้านายแล้ว ตังกูมีเป็นแสนเป็นล้านแล้วตอนนี้มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นน่ะ นี่อุ้ยได้ทีละแสนเลย ได้ทีละแสนเลยนะครับหัวหน้ามึงเนี่ย โหโหเลยเฮ้ยหัวหน้ามึงตายแล้วเนี่ยมึงไม่สนใจบ้างหรือไงฮะนี่โอ้โหมึงต้องเจอปืนนี่หน่อย ลั่นหัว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 100 นัดอะ100 นัดอะ100 นัดอะมาเด100 นัดมาเดเอ้ยกว่าจะตาย ยังยาก เฮ้ย มึงยิงกูตายได้ไงวะ